สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินโฉนดให้ชมนะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินติดแม่น้ำท่าจีนนะคะ ราคาถูกๆค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเปล่าสำหรับสร้างบ้านริมแม่น้ำนะคะ แปลงนี้นะคะ ราคาถูกมากๆค่ะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่ตามหาอยู่นะคะ ทุกท่านต้องแปลงนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีร่มรื่น เหมาะสำหรับปลูกบ้านริมแม่น้ำนะคะ อากาศดีมีเพื่อนบ้าน น้ำไฟครบค่ะ อยู่ที่ตำบลปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบึงฉวากค่ะทุกท่าน สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริง สามารถเจรจาต่อรองคุยกับผู้ขายโดยตรงได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดหมายเข้าชมพื้นที่จริง บรรยากาศจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพราะ JK โน เพียงแนะนำให้ชมนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ